สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตร2ตัวล่างนะครับ4ชุดตรงๆนะครับผมเป็นแนวทางสูตรลาวพัฒนานะครับ ประจำวันศุกร์ที่13ตุลาคมนะครับเผื่อท่านใดอยากจะได้เอาไว้ไปเป็นแนวทางนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางทั้งหมดนะครับก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับสูตรทุกสูตรเป็นเพียงแค่แนวทางการคำนวณทางตัวเลขทางคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับผมมันก็อาจจะมีสูตรที่เข้าและไม่เข้าในปะปนกันไปดังนั้นท่านผู้ชมก็ดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ สูตรไหนจะเข้าก็ไม่มีใครทราบนะครับผมท่านผู้ชมชอบสูตรไหนค่อยเลือกเอานะครับ สูตรนี้ก็เป็นแนวทางใหม่ที่เพิ่งลงในงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับ มาดูวิธีการคำนวณนะครับสูตรที่1จะเป็นสูตรหลัก10ล่างนะครับที่มีตัวเลข2ตัวนะครับใช้หลักร้อยบนนะครับบวกกัน4ครั้ง บวก7คงที่นะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก2นี่คือ2ตัวที่จะมา10ล่างนะครับ สูตรที่2เป็นสูตรหลักหน่วยล่างนะครับ ใช้หลัก10บนบวกหลัก10ล่าง2ครั้งนะครับ บวก2คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก7มาดูสถิติย้อนหลังที่ทำไว้นะครับย้อนหลังไปตั้งแต่งวดที่ออก8 6 2 9 8นะครับ สูตรที่1นะครับนี่ก็ใช้หลักร้อยบนเลข8บวกกัน4ครั้งนะครับ4 8 32นะครับได้32แล้วบวก7คงที่นะครับ32บวก7จะได้39นะครับดังนั้นเราจะได้เลข9เป็นเลขเด่นเลขแรกนะครับสูตรนะมันจะต้องบวก2นะครับนี่จะต้องบวก2สูตรนี้จะต้องบวก2นะครับ ดังนั้น9นี่บวก2จะได้11นะครับดังนั้นเราจะได้ตัวเด่นในตำแหน่ง10ล่างก็คือ9กับ1นะครับคราวนี้มาดูหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยล่างนะครับใช้หลัก10บนนะครับเลข6มาบวกหลัก10ล่าง2ครั้งนะครับ9บวก9ได้18แล้วบวก2คงที่นะครับ16บวก18เป็น24 24บวก2เป็น26นะครับได้เลข6ตัวแรกนะครับสูตรที่2จะต้องบวก7นะครับ สูตรนี้จะต้องบวก7ดังนั้น6บวก7จะได้13ก็คือได้6กับ3เราก็นำตัวเลขทั้ง2สูตรมาจับชุดกันนะครับผม ก็คือจะได้9 6ไหมครับนี่9 3 1 6นะครับแล้วก็ตัวสุดท้าย1 3ก็จะได้ตัวเด่นในชุด2ตัวล่าง4ชุดตรงๆนะครับมาดูผลรางวัลงวดถัดมานะครับเลขท้าย2ตัวล่างออก96นะครับ เลขที่ออกคือ96นะครับ เข้าในชุดที่1นี่นะครับ ออก96เข้าตรงๆนะครับไม่ต้องกลับนะครับ มาดูงวดถัดมานะครับ สูตรที่1นะครับหลัก ร้อยบนบวกกัน4ครั้ง6 4 24นะครับแล้วบวก7คงที่นะครับ24บวก7ได้31ได้เลข1ตัวแรกนะครับ1มาบวกอีก2ก็จะเป็น3ส่วนสูตรที่2ก็ใช้หลัก10บนนะครับเลข2มาบวกหลัก10ล่าง2ครั้งก็9 9 18แล้วบวก2คงที่นะครับ2บวก18 20บวก2 22นะครับได้เลข2ตัวแรก2จะต้องบวก7นะครับสูตรที่2นี่ต้องบวก7 2บวก7จะได้9ดังนั้นเราจะได้1 2นะครับ1 9 3 2 3 9คือ4ชุดตรงในชุด2ตัวล่างนะครับงวดถัดมานะครับเลขท้าย2ตัวล่างเนี่ยมันออก19ไหมครับ ออก19นี่นะครับชุดที่เข้าในชุดที่2ทางงวดนี้มานี่ได้เฮกันยกช่องแน่นอนนะครับมาดูงวดถัดมานะครับ สูตรหลัก10ล่างก็ใช้หลักร้อยบนนะครับบวกกัน4ครั้ง4 9 36นะครับ แล้วบวก7คงที่นะครับ36บวก7ได้43นะครับได้เลข3ตัวแรก3บวก2ก็จะได้5นะครับ ส่วนสูตรที่2ใช้หลัก10บนเลข7บวกหลักหน่วยบวกหลัก10ล่าง2ครั้งนะครับ1บวกกัน2ครั้งได้2แล้วบวก2คงที่7บวก2ได้9 9บวก2ได้11นะครับได้เลข1จะต้องบวก7อีกทีนะครับ1บวก7จะได้8นะครับดังนั้นจับคู่กันก็ได้31 38 51 58นะครับ มาดูผลรางวัลมันออกนะครับออก58เห็นไหมครับงวดถัดมาเลขท้าย2ตัวล่างออก58ชุดที่เข้าในชุดที่4นี่นะครับ มาดูผลรางวัลงวดถัดมานะครับ ก็ใช้รางวัล3ตัวรางวัลที่1กับเลขท้าย2ตัวล่างตั้งนะครับเอาหลักร้อยบนนะครับ บวกกัน4ครั้ง4 8 32นะครับแล้วบวกเลข7คงที่นะครับ32บวก7เป็น39ได้เลข9เป็นตัวแรกนะครับ9จะต้องบวกเพิ่มอีก2นะครับก็ได้เท่ากับ11ก็คือ1ส่วนสูตรที่2ใช้หลัก10บนเลข0บวกหลัก10ล่าง2ครั้งนะครับ5บวก5ได้10แล้วบวก2คงที่นะครับ10บวก2ได้12ได้เลข2ตัวแรกสูตรที่2จะต้องบวก7นะครับ2บวก7จะได้9ดังนั้นเราจะได้91กับ29มาจับคู่กันนะครับก็จะได้2ได้92นะครับ99 12แล้วก็19นะครับ มาดูผลรางวัลงวดล่าสุดนะครับออก2 6 4 9 2นี่คือผลลาวพัฒนางวดล่าสุดเลยนะครับดังนั้น2ตัวล่างก็คือ92นะครับออก92เข้าในชุดที่1ไหมครับเข้าตรงๆนะครับ คราวนี้เราจะมาคำนวณงวดใหม่นะครับก็คือแนวทางในวันศุกร์ที่13ตุลาคมนะครับก็คือวันนี้นะครับ สูตรหลัก10ล่างจะใช้หลักร้อยบนบวกกัน4ครั้งนะครับ2บวกกัน4ครั้งได้8 แล้วบวก7คงที่นะครับ บวก7คงที่8บวก7ได้15นะครับ ได้เลข5เป็นตัวแรก5เนี่ยมันจะต้องบวก2นะครับสูตรแรกนี้จะต้องบวก2นะครับ5บวก2ได้เท่ากับ7เราได้ตัวเด่นในหลัก10เรียบร้อยคราวนี้เราจะมาคำนวณหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยก็ใช้หลัก10บนเลข6บวกหลัก10ล่าง2ครั้งนะครับ9บวก9ได้18แล้วบวกเลข2คงที่นะครับบวก2คงที่6บวก18เป็น24 24บวก2เป็น26 26ได้เลข6ตัวแรก สูตรนะครับ สูตรที่2จะต้องบวก7นะบวก7นะได้ผลลัพธ์เท่าไหร่แล้วบวก7 6บวก7ได้13นะครับ เราก็จะได้ตัวเลขครบทั้ง2สูตร นะครับหลัก10 57หลักหน่วย63นำทั้ง2สูตรมาจับคู่กันนะครับได้56นะครับ53 76แล้วก็73นี่คือแนวทาง2ตัวล่าง4ชุดตรงๆนะครับ แนวทางลาวพัฒนาในวันศุกร์ที่13ตุลาคมนะครับถ้าใครชอบก็ลองนำไปเป็นแนวทางดูนะครับ เพื่อสูตรมันอาจจะเดินต่อนะครับ แนวทางก็ไม่มีใครตอบท่านผู้ชมได้นะมันจะเข้าหรือมันจะหลุด ดังนั้นต้องไปรอดูในช่วงค่ำนะครับเราถึงจะรู้นะครับ ตรงนี้ก็ฝากเอาไว้ให้เป็นแนวทางเผื่อใครชอบนะครับส่วนสูตรอื่นนะครับเดี๋ยวผม จะทยอยลงให้อีกทีนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบนะครับ สองตัวบนก็มีเหมือนกันนะครับเดี๋ยวจะลงให้ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับสวัสดีครับ